อีนี่เป็นคนนัดด้วยนะ เป็นคนนัดคนมาฉีดหมูนะ เราก็มาทั้งเก็บศพแมลงสาบ
ช่างอะไร ช่างอะไร
ช่างเนิร์ด
จำได้ไหม
ไปพระพีต้องไป เช็ดก้นแล้วแหละ
พี่ที พี่อะไรจำไม่ได้หรอก พี่อะไรครับ พี่ปัน
พี่อะไรนะ พี่ปันหรือเปล่า
พี่บาง
พี่ปาพี่ปา
พี่มาพี่มา
บี้งงเลย พี่พอพี่ไม่ไปล้างก้นก่อนแล้วเดี๋ยวมีความเล่น ตัวมีอื้อติดก้นน่ะเล่นไม่สนุกนะ
พี่พี่
ไปป่ะไปล้างก้นแป๊บเดียวเองแล้วเดี๋ยว
ค่ะ พี่พี่ค่ะ
พี่พกไอ้นี้ใช่ไหม
ฮะ เราเอากุญแจไปเก็บหน่อย
แม่พี่ค่ะพี่พี่ไปแล้ว พี่พี่ไปแล้วพี่พี่ พี่ค่ะไปแล้วพี่มาแล้ว
วันนี้มีดาวฟรีนะคะ เฮ้ย วันนี้มีดาวฟรีทุกคนขอดาวหน่อยขอดาวฟรีหน่อยทุกคน
มาพระพีมาล้างก้นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปเล่นใหม่
ทุกคน พระพีบอกหน่อยขอดาวฟรีหน่อยครับ
อ่ะ ไหนบอกเลยขอดาวหน่อยครับ
เร็ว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 บอกหน่อยสิลูกขอดาวฟรีหน่อย
งั้นไปล้างก้นกับหมามีก่อนโอเคไหม
เอาไปล้างก้นก่อนนะ อ้าว พี่ดี
ทำไมอ่ะ
สงสัยสะดุดไอ้นี่แล้ว
มัวแต่มองมัวแต่มองไม่เป็นไรโอ้เจ็บตรงนี้เหรอโอ้แต่สควอตเจ็บไหมเนี่ยใส่ขายาวไม่เป็นไรหายแล้วไหนไหนดูดิ
เจ็บไหมโอ้ดีนะเนี่ยใส่ขายาว
โอ้โห
โอ้โหดึงไม่ได้
ขอปุ๊บ ขึ้นทีเดียว 6,000 เลย
มันฟรีจริงป่าวะ
ฟรีจริงทุกคนขอดาวฟรีหน่อย
หายเจ็บยังแบบนี้ดูสิ เดินระวังสิลูก พระพี่มา
ไปนั่งก่อน
พระพี่ไปล้างก้นหน่อยบอกพี่ช่างพี่ช่างบอกพระพี่พระพี่มีอื้อติดก้นไม่ยอมไปล้างก้น
เอาไปล้างเลยเดี๋ยวกินตับนะ เข้าบ้าน
อุ้ย อุ้ย
ล้าง ไป
อุ้ย
ไปล้างไหม ไปล้าง
ไปไป
ทำไมเนี่ยลงไปตรงนี้ก็เอาลูกพี่เขามา
เออ
พี่
ติดบ้านแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดินไป
อุ้ยระวังนะระวังนะอุ้ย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 กลัวกลัวกลัว
ถอยถอย
ถอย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 เลยถอยยาวเลย ถอยเลยพี่ที
ครับ
บอกทุกคนหน่อยลูก
อะไรเนี่ยอะไร
ไม่เอา
พี่ไปไหน พี่ไป พี่เลย
โอ้โหดาวเพียบเลยวันนี้เราคงอ่านไม่หมดนะครับขอบคุณทุกคนเลยนะที่ส่งดาวมา วันนี้มีดาวฟรีครับทุกคน ว้าว
ไอ้เราไม่ดี
เดี๋ยวไปเที่ยวกันไหมลูกไปไหม เดี๋ยวไปเดินเล่นไหมวันนี้อากาศดีจัง
นี่เราพี่บอกพี่ปอ พี่ไปข้างหลัง พี่ไปข้างหลัง
ใครรถใคร รถของใคร
อุ้ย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 พี่ช่างมาอีกแล้วเร็วเร็วเร็วหลบเร็วหลบเร็วหลบเร็ว นี่มาลุกมา
นี่ไม่ได้รถพิธีนี่ไม่ใช่รถพิธี
อันไหนรถพิธีครับ
รถพิธีหนู อันนี้รถไก่
อันนั้นไหนรถใคร
รถไก่
อ๋ออันนี้รถพี่ปัน ปัน เดี๋ยวต้องเลื่อนรถนะ
นี่
แต่อยู่ไม่นานใช่ไหม
นี่อะไรนี่อะไร
เดี๋ยว รบกวนข้างบ้านเขา
อันนี้รถไก่
ตกแมงสาบ
อันนี้รถไก่
เขาจะออกใช่ปะ
อันนี้รถ
โหนี่ทุกคนแมงสาบเยอะจริงๆ บางทีเราอยู่ในบ้านเนี่ยเราไม่รู้เลยนะว่าบ้านเรามีเพื่อนอยู่ อุ้ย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 
อุ้ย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 มาแล้วแมงสาบมา
อุ้ยแมงสาบแมงสาบ
กระเด็นเลย อันนี้ตายแล้ว
ทุกคนครับขอบคุณสำหรับดาวนะครับอย่างที่บอกวันนี้มีดาวฟรีทุกคนส่งมาเลย
รถอะไรนี่รถไก่ นี่รถ
รถใครอะ
นี่รถใครรถพี่ปันพี่ปันอยู่ไหน
รถพี่ปัน ไหนพี่ปันอะ
พี่ปันคนไหน
เออมอง ไอ้ต้องเดินมาอีก
นี่รถชน
นะเดี๋ยวรถชนเนาะ เหมือนไอ้นี้ปะเหมือนถูบ้านไหมแล้วหกล้มเป็นมังกี้นะ
รถอันนี้รถไม่ใช่ใหญ่ไอ้รถไก่อันนี้ แค่รถไก่ใหญ่
อันนี้รถพี่ช่างลูก
นี่รถไม่ใหญ่อยู่ข้างหน้า รถไม่ใหญ่อยู่ข้างหน้า
รถพี่ช่างอยู่ข้างหน้าเลย
รถไม่ใหญ่
มีรถใครมั้งเนี่ยรถเยอะจังเลยวันนี้
อุ้ย อุ้ย
อันนี้ดูอะไร
อันไหนลูก
นู่น นู่น
อุ้ยมาอีกแล้ว ทำไมมันพยายามจะเข้าบ้านเราจังเลย
โอ้ย อุ้ยเร็วพี่ที
ทีไปดูไหมไปดูแมงสาบไหม
ไปช่วยจับแมงสาบเร็ว
พี่หนูอยู่
ยังนุชอยู่นู่น
ไหนไหนไหนช่างนุชอยู่นู่น
ไอ้นี่
นู่นเรายังไงดีอะเรายังไงดีอะน้องพีอยู่ไหนเนี่ย
เอ๊ะน้องพีอยู่ไหนนะ
ตอนนี้
บอกบีบี้ไม่ต้องมาตรงนี้เดี๋ยวบีบี้หล่นออกไปข้างนอกถนนรถเหยียบนะ
ใช่
บอกดิ สับขาดูขาเดินไวกันมากเลย
วันนี้ทุกคนอาจจะไม่เห็น
เนี่ยเอาอย่างนี้
เอาค่อยๆลูบหัวนะ
ไม่เอาอย่างนี้เนี่ยดูซิวันนี้ใส่เสื้ออะไร
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
หมุนหมุนหมุนก่อนหมุนก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้โห
จะให้ดูหน่อยว่าหนูใส่ชุดอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
เราไปเราไปเราไป
ขอบคุณนะครับสำหรับดาวทุกคน
เราไปเราไป
เอา
ดาวเพียบเลย น้องพีเสร็จยังเนี่ยเดี๋ยวไปตามน้องพีซิ น้องพีเสร็จหรือยังนะเนี่ย
ทำให้ไง ไป ตัวนั้นหน้าบวมตุย
ทำไมแบบนี้ไปนานจัง
ไม่เป็นไร
ถอยถอย
ถอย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 ไปไหนไม่ได้ไม่ออกจากบ้านลูกไป ไปเลย let's go
พี่พูดมาเลยพี่เจ้าก็เสร็จแล้ว
บีล้างก้นเสร็จแล้ว
ไอ้ แล้วแก้มบวมตุยตา
เฮ้
ฟันมันอักเสบ แล้วมันบวมยันหน้า ข้างเนี้ยบวม บวมแบบ
พี่พีมาเลย
ตาเปิดไม่ได้อะ
ไปตามน้องเร็วไปจูงมือน้องมาเร็ว
แต่ไม่ได้โยก หมอเขาบอก
พี่มาแล้ว
ฮะ
พี่ไปไหน
อ้าว
อ๋อเหรอเอาจับ เออ เอาจับ ปัดจับไว้ก่อนจับไว้ก่อน เอาจับมือไว้ก่อนมองเหมือนกัน เอาหันมานี้
ไม่ต้องอยู่กันเลย
จับมือไว้
มามามา
เอายศมา
รถมา
รถใครมา
รถใครมาเนี่ย เอ๊ะทำไมอยู่ดีจอมันก็มืดไปอ่ะทุกคน
พี่มานี่
จอมืดปะพี่นุชลองเช็คให้หน่อยดีว่า Facebook บิม ว่าเพจ มันจอมืดเปล่าอ่ะ มองไม่เห็นอะไรเลย
มันชอบบางทีมันมืดแป๊บแป๊บอ่ะ
เฮ้ยนี่มันไม่แป๊บนะ
เอาเหรอมืดอีกแล้วเหรอ
มืดปะ
แต่ช้า เน็ตหนูออกมานอกบ้านเนี้ย
เออจริง
มานอกบ้าน
เฮ้ยไม่เล่นสิลูกพระพีวาง ตกลูก
ใครอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
ไม่บอกเลยนะ
ฮะ
ไม่บอกพี่อยู่ป่ะนะ อุ้ย
วุ้ย
อุ้ยหลบ
วุ้ยหลบเลยลุยวุ้ยวุ้ย
อุ้ย อุ้ยหลบมางี้ลูก
วุ้ยวุ้ยวุ้ย หมามีไปไหนของหมามีเนี่ย
ถ้าเบอร์ต้องไปตรงนู้น
เขาบอกมาไม่รู้นะ ไม่มาแล้ว
หมามีมาแล้ว อ่ะหมามีรับช่วงหน่อยพ่อ
ไปไปไป
ถูกโจมตี
คนนั้นน่ากลัวคนนี้ไม่กลัว
เอาพี่ถกแขนเสื้อขึ้นมาพ่อช่วย
เน็ตกระตุก อย่างนี้ต้องโทษเครือข่ายที่ให้เราใช้บริการแล้วแหละ
บีบี้อย่าจับไปคุณหนูหนู
ทำไมนะลูก
บี บีเข้าไป
ตั้งกันเสร็จยังอ่ะตั้ง
ทำไมอ่ะทำไมต้องเข้าบ้านอ่ะ
บีบี้หนีบีบี้หนีไป
บีบี้หนีไป
ถ้าบีบี้หนีไปข้างนู้นเลย
เออทำไมอ่ะ
ถ้าบีบี้บีก็ถ้าบีบี้บีหนีไปทางนู้นที่ไกลเลย
รู้แล้ว
ที่ไกลๆเลยทำไมต้องหนีด้วยอะลูก นะทำไมต้องหนีครับ ทำไมบีบี้ต้องหนีครับ เพราะว่าอะไรลูก
เพราะว่าบีบี้เจ็บดื้อ
เด็กดื้อเฮ้ยพี่เด็กดื้อ
เพราะบี้เป็นเด็กดื้อเหรอแล้วเด็กดื้อแล้วมันเป็นยังไงครับ
อะไร ไม่ทำไมอ่ะ
พี่ช่างมาเลย <laughs> พี่ช่างเขาจะเอาไปซ่อมไงเด็กดื้อต้องเอาไปซ่อมเข้าใจไหมแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นเด็กดีให้พี่ช่างเอาไปซ่อมพี่ช่างเขาถนัดซ่อมเด็กดื้อให้เป็นเด็กดีมากเลย แล้วกลับมาอีกทีเป็นเด็กดีเลยเอาไหม
โอเค
โอเคแล้วพี่ไปกับพี่ไหมไปกับพี่ช่างไหม
ไม่ได้อะพี่กับพ่อ
ไปกับพ่อเหรอแล้วน้องพี่เป็นเด็กดีหรือเปล่าจะอยู่กับพ่อ
ไปกับพ่อ พระพี่มานี่พระพี่บอกว่าขอดาวหน่อยครับวันนี้ดาวฟรี
โอ้โหได้30,000
อ้าว
ดวงแล้ว
ขอหน่อยเร็วเร็วเร็วพระพี่มาขอดาวหน่อยเราจะทำลายสถิติเร็ว
เปิดไม่ได้มันล็อกอยู่ลูก สถิติเดิมเท่าไหร่
70,000
โอ้โหเราจะทำลายสถิติ
ได้ไหม ก็สมมุติว่ามีคนดูอยู่พัน กี่พันหมื่นนึง
11,000 12,000แล้วอ่ะ
จริงๆ